ต่อไปนะครับก็จะเป็นการโชว์การควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าด้วยบลูทูธนะครับ มอเตอร์หมุนนะครับ ลองเปิดหลอดไฟดูนะครับ เอาเร็วๆเลย นะครับเป็นการเปิดปิดนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้นะครับทำให้การควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าในภายในครัวเรือนของเราทำได้ง่ายขึ้นหรือสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ หลักการง่ายๆก็คือเราใช้บลูทูธที่มีอยู่ใน ชีวิตประจำวันของเราอย่างเช่นอยู่กับโน้ตบุ๊กหรือมือถือนะครับแล้วก็สามารถเอามาควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าในการเปิดปิด อุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างเช่นหลอดไฟได้นะครับง่ายๆหลักการง่ายๆนะครับ